คือล้างพิษทุกระบบกับชา โอ บี ชา โอ บี ของไทยทำนะคะนำเข้าจากไต้หวัน
เสียดายวันนี้ยุ้ยไม่ได้โชว์กระติกของยุ้ยอยู่ในรถไปไปต่อเลย
ปกติก็จะมีกระติกพกติดตัวอยู่ตลอดนะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ
เป็นคนไม่มีพิษสง
ทำไมอะคะ
เพราะยุ้ยกินชาโอบี
ล้างพิษ ล้างพิษทุกวัน
ล้างพิษตลอดเวลา ร่างกายที่เต็มไปด้วยสารพิษจะไม่สามารถมีสุขภาพที่ดีได้เลยค่ะ ส่วนการระบายเนี่ยศาสตร์การแพทย์แผนจีนลำไส้ใหญ่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ชา โอ บี ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีชาเลยนะคะ แต่ว่าในลักษณะของการชงเนี่ยมันเหมือนชงชา เราก็เลยเอ่อเรียกชา โอ บี
ดูแล ขันธ์ห้า
อืมดูแลร่างกายเรา
ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ชา โอ บี เนี่ยนะคะ ดร.ยุ้ยบอกถึงเคล็ดลับกันว่าเมื่อเราล้างพิษ แล้วเราทานอาหารเสริมตามเพื่อจะแก้ไขปัญหามันทำได้ดีขึ้น กินอะไรเข้าไปมันก็มีฤทธิ์ให้เห็นชัดขึ้นน่ะนะคะ
ใครอยากใครเล่นหวยบ้าง
พี่ <laughs> เป็นบางงวด
เจ้ามือเลยเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
โสมมีสารสำคัญ ยี่สิบแปด ตัว จำตัวเลขไว้ก่อนนะ
อ๋อจะยี่สิบแปดจ้ะ
จำไว้ก่อนนะ ปัญจขันธ์มี แปดสิบสอง
ปัจจัยคำที่แปดสิบสอง
อืม สารสำคัญ
มาแน่ <laughs> อันนั้นผม
<laughs> มาแน่ ผม ผมมาแน่